สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ladypunn Channel คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่องอังคารคลุมโปง Extreme ตอนที่ 5 ตอนครูเวรเริ่มเรื่องมาที่มีป้าคนหนึ่งเหมือนกำลังทำพิธีอะไรบางอย่างอยู่สักพักก็ได้มีชายหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้ามาหวดป้าแบบไม่ยั้งจนนอนนิ่งไปพอหวดเสร็จหนุ่มคนนั้นก็เดินจากไปจากนั้นป้าก็ฟื้นขึ้นมาใบหน้าแทบดูไม่ได้ตัดภาพมาที่โรงเรียนแห่งหนึ่งครูคนนี้มีชื่อว่าครูออยระหว่างทางนั่งรถมาโรงเรียนเธอได้เผลอหลับไปและมีเด็กนักเรียนมาปลุกเพราะถึงโรงเรียนแล้วพอลงมาจากรถครูออยก็ไหว้ครูรุ่นใหญ่แต่เหมือนว่าครูรุ่นใหญ่จะไม่รับไหว้เพราะเธอมาสายพอถึงชั่วโมงเรียนโฮมรูมครูออยเช็คชื่อนักเรียนจะมีนักเรียนอยู่คนหนึ่งที่ขาดเรียนไปหลายวันแล้วนั่นก็คือพงศกรหรือนิกเพื่อนๆบอกว่านิกไม่มาตั้งแต่สอบปลายภาคที่แล้วอาจจะตายไปแล้วก็ได้มีนักเรียนชายคนหนึ่งพูดแทรกขึ้นมาว่ามีเรื่องเล่าว่าครูเวรที่คอยตรวจโรงเรียนตอนดึกๆชอบเจอนิกนั่งอยู่ในห้องนี้แหละบางทีนั่งอยู่ยันเช้าเลยสักพักนักเรียนคนที่เล่าเรื่องก็ทำเสียงแห้ขึ้นมาพาเพื่อนๆตกใจกันทั้งห้องครูออยก็เลยเตือนว่าอย่าแกล้งเพื่อนแบบนี้ช่วงพักเที่ยงครูออยไปถามกับพวกครูรุ่นก่อนๆว่ามีใครติดต่อนิกได้บ้างไหมคะมีใครเคยไปตามที่บ้านน้องไหมคุณครูผมกระบังลมก็ตอบว่าเด็กมันขาดปกติอยู่แล้วไม่ต้องไปยุ่งหรอกครอบครัวนี้ไม่มีครูคนไหนกล้าไปหรอกพอเด็กมันก็เป็นศิษย์เก่าที่นี่ส่วนย่าของเด็กเธอก็เป็นคนแปลกๆขนาดครอบครัวก็ยังไม่สนใจเราจะเหนื่อยเปล่าๆหลังเลิกเรียนครูออยก็ไปตามหานิกที่บ้านพอมาถึงก็ได้เจอกับพ่อของนิกและคุณย่าย่าต้อนรับครูออยด้วยน้ำเปล่าใส่กิ้งจนครูไม่กล้ากินครูออยถามย่าว่าทำไมนิกไม่ไปโรงเรียนหรอคะย่าก็ตอบว่านิกหนีไปแล้วพ่อก็พูดแทรกขึ้นมาว่ามันติดยาพอไม่ให้เงินมันก็ชอบหวดย่าและหนีไปกับเพื่อนๆพูดจบย่าก็พูดต่ออีกว่าฉันเลี้ยงมันไม่ดีเองดูสภาพฉันสิเกือบแย่โดนมันเล่นงานดีที่ฉันมียาดีดูฟันฉันสิครูออยถามพ่อว่าได้ไปแจ้งความไหมคะที่หายตัวไปพ่อก็ตอบว่าแจ้งไปแล้วแต่ไม่มีใครช่วยตามหาระหว่างที่พ่อกำลังตำครกสายตาพ่อที่มองครูออยเริ่มไม่ดีทำให้ครูรู้สึกกลัวเลยต้องรีบเอากระเป๋าปิดกระโปรงเอาไว้วันต่อมาถึงเวลาที่ครูออยต้องเฝ้าเวรที่โรงเรียนครูรุ่นพี่เดินมาบอกว่าเวลาตรวจตึกตอนดึกถ้ามีอะไรก็จดๆไว้หน่อยนะจะได้มาช่วยกันแต่เหมือนครูออยจะสนใจแต่แชทกับเพื่อนทำให้โดนดุเป็นหนึ่งแมตช์ตกดึกระหว่างที่เฝ้าเวรแม่ก็โทรมาคุยเล่นเป็นเพื่อนครูออยบ่นให้แม่ฟังว่าเหนื่อยโรงเรียนดูไม่ค่อยสบายแม่ก็บอกว่าทนเอาเป็นครูสบายกว่าสมัยตอนแม่ทำงานอีกพอวางสายจากแม่เสร็จครูออยก็ได้ยินเสียงแปลกๆคืดคืดมาจากชั้นบนครูออยเริ่มรู้สึกกลัวเลยโทรไปหาลุงพานโลงลุงพานโลงก็บอกว่าตอนนี้อยู่ต่างจังหวัดกำลังสนุกเลยครับครูแค่นี้ก่อนนะสักพักเสียงแปลกๆก็ดังขึ้นมาจากชั้น2อีกรอบครูออยตัดสินใจขึ้นมาดู พอมาถึงที่ห้องเรียนเหมือนว่าเสียงคืดๆจะดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆทันใดนั้นเองจู่ๆก็มีมือใครไม่รู้ยื่นมาจับขาครูออยครูออยร้องลั่นด้วยความตกใจมือที่ยื่นมาจับก็คือนิกนักเรียนที่หายตัวไปนั่นเองเขาบอกกับครูว่าเขายังเป็นคนอยู่วันนี้ผมเห็นครูไปที่บ้านครูออยก็ได้สงสัยว่าไหนพ่อกับยายเธอบอกว่าหนีออกจากบ้านไปแล้วนิกก็พูดต่ออีกว่าเปล่าครับพ่อกับยายเขาจะหวดผมครูอย่าบอกใครนะครับว่าผมอยู่ที่นี่พูดจบเสียงคืดๆก็ดังขึ้นมาอีกครั้งพอทั้งสองคนหันไปมองตามเสียงที่หน้าห้องย่ากับพ่อของนิกก็เดินมาและเสียงคืดๆที่ดังก็คือเสียงจากกบไม้ที่ย่าทำนั่นเองนิกขอให้ครูช่วยย่าก็บอกว่าอย่าไปรบกวนครูเลยเดี๋ยวฉันจะส่งให้นิกไปรับใช้พระเด็กแบบนี้อย่าเก็บเอาไว้ครูส่งตัวมันมาดีกว่าแล้วครูอยากได้อะไรเทพจะประทานให้พูดจบย่าก็หัวเราะแบบน่ากลัวมากๆย่าพูดอีกรอบด้วยน้ำเสียงน่ากลัวว่าเอาไอ้นิกมาครูออยสั่งให้นิกวิ่งแต่ก็โดนพ่อจับเอาไว้ได้ทันครูออยหยิบที่ยิงแม็กได้เธอเลยเอามาจัดการพ่อจนล้มลงไปหลังจากนั้นครูกับนิกก็วิ่งหนีไปที่ชั้นหนึ่งแต่ประตูทางออกอาคารปิดอยู่ทั้งคู่เลยเข้าไปแอบในห้องเรียนใกล้ๆครูออยโทรไปหาตำรวจให้เข้ามาช่วยที่โรงเรียนเธอกำลังโดนคนไล่ล่าอยู่ตำรวจก็บอกว่าไกลไปให้หาที่หลบไปก่อนตอนนี้มีตำรวจไม่พอพอครูออยได้ยินแบบนั้นก็โมโหมากและจัดบทสวดให้ตำรวจไปหนึ่งชุดตำรวจก็ตอบว่าแสดงว่ายังปลอดภัยถ้ามีแรงด่าแบบนี้ก็ปล่อยไปละกันแล้วตำรวจก็วางสายไปครูออยพยายามโทรหาคนอื่นๆแต่ก็ไม่มีใครรับสายเลยส่วนนิกหันไปเห็นคนสวมหน้ากากฤาษีอยู่กำลังยืนชี้หน้าเขาอยู่สักพักภาพหน้าพ่อกับย่าก็มาอยู่ตรงหน้าเขาครูออยเห็นนิกมีท่าทีแปลกๆเธอจึงรีบเรียกสตินิกกลับมาและพยายามถามถึงเรื่องราวทั้งหมดว่าเกิดอะไรขึ้นนิกก็เล่าให้ครูฟังว่ายายนับถือฤาษีที่ใส่หน้ากากมันชอบมาหลอกขายยาบางอย่างให้กับคนที่หมู่บ้านกินจนติดย่าเอายากลับมาต้มกินทุกวันกินคนเดียวไม่พอให้พ่อกินด้วยอีกพอพ่อกินเข้าไปก็เริ่มมีอาการแปลกๆไปอีกคนไอฤาษีมาสั่งให้ย่าหาคนมาเพิ่มอีกแล้วย่าจะได้บุญเพิ่มย่ากับพ่อก็เลยตัดสินใจจะเอาผมไปจัดการพอเมื่อเช้าผมเห็นครูมาที่บ้านผมดีใจมากเพราะครูเป็นคนเดียวที่จะมาช่วยได้ครูออยก็มองด้วยความสงสารและพูดว่าครูจะช่วยให้เต็มที่นะไม่รู้ครูจะทำได้ไหมครูออยตัดสินใจเดินไปหาพ่อกับย่าของนิกและบอกว่านิกหนีไปแล้วย่าก็ตอบว่ามันหนีไปได้ไม่ไกลหรอกครูรู้ใช่ไหมล่ะว่ามันไปไหนบอกมาเถอะเทวดาจะได้ให้อภัยครูออยก็พูดต่อว่าเทวดาหรือฤาษีอะไรนั่นน่ะมันไม่มีจริงหรอกน่าจะเป็นผลของยาที่ย่ากินเข้าไปนะคะพอย่าได้ยินแบบนั้นก็โมโหมากที่ครูมาลบหลู่ย่าบอกกับครูว่านี่พระพุทธเจ้าให้มาเลยนะครูเริ่มกลัวและรีบพูดต่อว่าย่าชอบเอาของเสียมาไหว้ใช่ไหมล่ะเทวดาที่ไหนจะมากินแล้วนี่ลูกกับหลานอีกนะจะไปหวดเขาทำไมย่าก็สวนกลับไปว่าขนาดพระเวสสันดรยังสละลูกเมียให้คนอื่นเลยเป็นครูภาษาอะไรไม่รู้เรื่องพูดจบพ่อก็จับครูออยเหวี่ยงจนล้มไปแล้วเอายาให้ครูกินนิกที่เห็นท่าทีไม่ค่อยดีเขาก็รีบวิ่งเข้ามาช่วยครูออยพ่อกับย่าก็เลยจับนิกออกไป ส่วนครูออยก็เริ่มแย่เพราะยาเริ่มออกฤทธิ์ระหว่างที่ครูออยพยายามจะเดินไปช่วยนิกตอนนี้เธอแทบจะเดินไม่ตรงสักพักฤาษีก็โผล่ออกมาและบอกว่าดูแลเด็กคนเดียวยังทำไม่ได้เป็นครูยังไงครูออยสวนกลับไปว่าเก่งมากก็มาเป็นเองพูดจบครูออยก็หวดฤาษีไปหนึ่งทีจนล้มลงไปพอครูออยได้สติเธอรู้ได้ทันทีว่ามันคือผลจากฤทธิ์ยาพอมาถึงห้องดนตรีครูออยก็เห็นว่าย่าจัดห้องไว้สำหรับทำพิธีโดยเฉพาะส่วนย่ากำลังเริ่มทำพิธีบูชาเทพนิกนอนนิ่งไปแล้วด้วยร่างไร้วิญญาณครูออยรู้สึกเสียใจมากที่ช่วยเอาไว้ไม่ทันสักพักครูออยเริ่มมีท่าทางแปลกๆเหมือนจะสติหลุดไปแล้วไม่รู้ด้วยฤทธิ์ยาที่ยังอยู่หรือจากการที่เห็นลูกศิษย์โดนจัดการไปพ่อไล่แม่ออกไปจากห้องก่อนเพราะเขาจะจัดหนักครูออยแม่ก็เดินออกไปจากนั้นครูออยก็ค่อยๆก้มลงไปเตรียมจะจัดหนักกับพ่อของนิกแต่ทันใดนั้นเองมืออีกข้างของครูออยแอบหยิบอาวุธเอาไว้ระหว่างที่กำลังทำให้พ่อของนิกเพลิดเพลินครูออยหยิบอาวุธที่เตรียมเอาไว้เฉือนน้องชายของพ่อนิกออกพ่อของนิกร้องลั่นออกมาด้วยความเจ็บปวดและตกใจครูออยเห็นแบบนั้นก็ยิ้มอย่างสะใจย่ารีบวิ่งเข้ามาดูพ่อเห็นก็ตกใจมากครูออยปาอะไรบางอย่างไปให้ย่าย่ารับเอาไว้ได้ทันซึ่งมันก็คือน้องชายของลูกชายตัวเองย่าเห็นแบบนั้นก็แทบจะเป็นลมรีบปาทิ้งไปพ่อหันกลับมาย่าเห็นภาพของนิกนิกบอกกับย่าว่าเดี๋ยวกูจะเอามึงไปอยู่ด้วยย่าตกใจมากรีบวิ่งหนีออกไปพ่อพยายามเรียกให้แม่ช่วยแต่แม่ไม่ฟังแล้วจากนั้นครูออยเดินเข้ามาหาพ่อและพูดว่าดีละที่ตัดทิ้งไปเพราะมึงมันแย่ไงไม่มีปัญญาจะเลี้ยงดูให้ดีๆก็เอามันออกไปซะคนอื่นจะได้ไม่ต้องมารับผิดชอบแทนไอ้ขยะพูดจบครูออยก็หวดพ่อของนิกไปแบบไม่ยั้งตัดภาพมาที่ย่าวิ่งหนีมาถึงประตูทางออกแต่ย่าก็ออกไม่ได้เพราะตัวเองเป็นคนล็อกเอาไว้เองครูออยตามมาทันและพูดว่าหากุญแจอยู่หรอเอาไหมย่ารีบยกมือไหว้ขอร้องให้เทวดาช่วยครูออยก็ไม่ฟังหวดย่าล้มลงไปอีกคนเช้าวันต่อมาครูรุ่นใหญ่เดินเข้ามาดูพอเห็นนักเรียนยืนมุงอะไรกันอยู่นักเรียนบอกว่าฝนตกลงมาเป็นชิเมโจไดครับพอครูเห็นก็ตะลึงซึ่งมันก็คือน้องชายของพ่อนิกที่ย่าโยนลงมาเมื่อคืนพอเดินเข้ามาในอาคารครูทรงผมกระบังก็ชี้ให้ดูว่ามีร่างของย่านอนนิ่งอยู่ส่วนพ่อร่างอยู่ในห้องกับครูออยครูออยตอนนี้เหมือนสติไม่มีไปแล้วครูออยพูดว่าหนูพานิกกลับมาเรียนได้แล้วนะคะแล้วหนังก็ตัดจบไปเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวในตอนนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะแล้วเจอกันเรื่องหน้าบ๊ายบาย